ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ เกิดเหตุรถยนต์เสียหลักไปพุ่งชนกับรถคันอื่นๆที่จอดอยู่หน้าร้านอาหารทำให้มีคนเสียชีวิตไป 2 คนค่ะ ตำรวจสภ.บางบัวทองเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุที่บริเวณหน้าร้านโจ๊ก ถนนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าเซ็นทรัลเวสเกต ตำบลพิมลราช อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี พบรถยนต์พุ่งชนกับรถที่จอดอยู่ข้างทาง แล้วก็ป้ายร้านโจ๊ก จนรถกระเด็นขึ้นมาอยู่บนทางเท้า สภาพพังยับทั้งคัน ภายในรถพบผู้เสียชีวิตเป็นชาย 2 คน คือนายชาคินพัฒน์อายุ 37 ปีเป็นคนขับ โดยมีร่างติดอยู่ในตัวรถ ส่วนอีก1คนเป็นผู้โดยสารนะคะ ร่างกระเด็นออกมาอยู่ข้างตัวรถ แล้วก็มีรถที่ถูกชนเสียหายทั้งหมด 4 คัน เป็นรถจักรยานยนต์ 1 คัน รถตู้ แล้วก็รถกระบะตู้ทึบ รวมไปถึงรถแท็กซี่ด้วย ซึ่งเจ้าของรถทั้งหมดได้จอดรถเพื่อลงมากินข้าว ช่างซ่อมรถที่เห็นเหตุการณ์นะคะ ก็เล่าว่ากำลังซ่อมรถอยู่หน้าร้าน แล้วก็ได้ยินเสียงรถที่ขับมาเร็ว แล้วก็เบรกแบบลากยาว คาดว่ารถเสียหลักค่ะ แล้วก็หมุนมาชน ซึ่งตอนชนแรงมาก พอมาดูก็พบว่าคนขับและผู้โดยสารเสียชีวิตแล้ว เบื้องต้นตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ และกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงเพื่อหาสาเหตุค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ